ลุงปีนี้แย้มันออกมาเยอะไหมครับ
ออกเยอะเหมือนกันนะ
ครับ สักประมาณสักเท่าไหร่ได้นี่รอบๆเนี้ย
ออกรอบๆนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ เจ็ดแปดร้อยตัวนึงมั้ง
โอ้เกือบเกือบ
รอบรอบบ้านนะแต่นี่มันไม่ออกมา
ครับ อืม ที่ แล้วปีหนึ่งเนี่ยเขาจะออกกี่ครั้ง
ปีละครั้ง
เหรอแล้วออกมาเขามาอยู่ ประมาณกี่กี่เดือน
ประมาณสักสองสามเดือนเนี่ย
อ๋อแล้วก็แล้วก็ลงจำศีลไปในรู
สามเดือน แล้วก็จำศีลอยู่
ลุงจำอ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาออกตัวไหนบ้างที่ที่ลุงจำได้ไหมว่าเขาเคยออก
ก็ทุกตัวแหละ
ทุกตัวเลย
ตัวแหละ
ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ตัวใหญ่ๆ
ก็แสดงว่าเขายังใช้ชีวิตอยู่แบบ
ใช่ใช่
นะแล้วปีอืม
รู้รู้สึกว่าตายไปตัวตัวใหญ่อ่ะมันจะหมดอายุเขาหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อ่า โอ้ลุงจำได้
จำได้
จำได้ทุกตัวเลยเหรอ
จำได้
ครับแล้วปีนี้ปีนี้เหมือนว่ามันมีลูกออกมาเยอะไหมฮะ
โอ้ลูกออกมาคอกมันก็สี่ตัวห้าตัว
เออ
พวกนกมั่ง งูบ้างอะไรมั่งเราไม่ก็ได้เฝ้ามันนะ
ครับ
มันมากินหมดอ่ะ
อืม
ก็เหลือเหลือรอดไม่กี่ตัวหรอกมันมาหากินอยู่ในบ้านที่รอดรอดอยู่
ครับ ที่รอดเนี่ยนะก็คือหมายถึงลูกมัน
ลูกมัน
แต่ตัวใหญ่ๆนี่เขาพอ
ก็ถูกนกเขียวไปกินเหมือนกัน
เหรอ
เขียวนกเขาอ่ะ
โอ้
แล้วส่วนใหญ่มันชอบกินอะไรอะคะ
ก็ส่วนใหญ่จะให้กินพวกแตงโมนี่
ครับ
ชอบแล้วก็มะม่วง
อ่า
ให้เขาสุกกินเขาไม่กิน
อ่า
แปลกเพราะไม่เคยให้กินก็สุก
แต่เมื่อกี้นี่ให้กิน
มัน
อะไรฮะ
มะเม่า
หมักเม่า
มะเม่าก็ชอบมาก
เพราะว่าช่วงหน้าฝนหมักเม่ามัน
นะฝนตกเนี่ยตกเม่าจะลงครั้งนึง
แล้วลุงก็ไปเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้เอากระมังรอ
อ๋อ
มันเล่นไฟตกลงมาแล้วเก็บรวมๆไว้
ครับ เออ โอ้แต่ปีนี้เนี่ยก็คือเหมือนว่าเขามีพฤติกรรมจากปีที่แล้ว เป็นยังไงบ้าง เหมือนว่าพฤติกรรมเขาจากปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเขาคุ้นอย่างนี้ไหม
คุณปีที่แล้วก็ถ้าถ้าเอามากไปล่อให้ให้ป้อนจะลูบหลังมันเล่นได้เลย
อ่ะ อ๋อ
ถ้าเราจับเราจับก็คงจะจับได้แต่เราไม่ไม่จับมันก็เอามือลูบลูบหลัง
ครับ
พอจับนั่นนั่นก็จะโดด หนีไปห่างประมาณคืบๆเนี่ย
อืม ครับเขาคงจะรู้นะปีที่แล้วเราเคยให้เขาแล้วก็กินแสดงว่าเขาจำ
ใช่ จำได้
เออเขาจำเนาะ เออทีนี้คนอยากจะมาเที่ยวมาดูเนี่ยลุงมายังไงได้อะอยากเขาอยากจะเห็นเนี่ย
ก็ก็มาดูได้
ครับอืม
อืม เขาจะออกช่วงเวลาไหนคะ
ช่วงเดือนพอเดือนหกเขาก็จะเริ่มออกหลาย
ไม่ไม่กลางวันเนี่ยครับ
กลางวันนะคะ
ๆกลางวันจะออกแต่เช้า
วันเนี้ย เช้านี่ก็คือตั้งแต่แปดโมง
ตั้งแต่ โมงเช้าก็ออกแล้ว
โมงเช้าแล้วไปจนถึงไปจนถึง
เที่ยง
เที่ยงจากนั้นลงรูไป
ลงรูไป
แล้วมาขึ้นอีกทีก็พรุ่งนี้
เช้าพรุ่งนี้
ช่วงเดือนนี้ของทุกปีใช่ไหมคะที่มันจะชอบออกมา
อ๋อ
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันจะออกมาประมาณกี่เดือนคะถึงจะลงไปในรูค่ะ
สองสามเดือนอ่ะ
สองสามเดือนแล้วก็ไปจำศีลในรู
อืม
มันก็ค่อยจะลงไปทีละตัวสองตัวเรื่อยๆเรื่อยๆไป
ต่อ
และอย่างนี้ไม่มีคนมาขโมยจับไปกินเหรอฮะ
ก็ไม่ไม่มี
อ่าเราอนุรักษ์ไว้
ก็มีคนมีคนจะเข้ามาเหมือนกัน
อ่า
ห้ามไม่ให้จับว่าเลี้ยงเอาไว้
ครับอืม มันเยอะ บ้านลุงเลี้ยงมา สักกี่ปีได้แล้วเนี่ยรวมๆสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อแล้วไอ้ตัวใหญ่ๆที่ใหญ่สุดเนี่ยนะตัวเนี้ย มันใหญ่มากเนี่ยมันประมาณสักกี่อายุมันประมาณสักเท่าไหร่
อายุมันก็ ที่เลี้ยงมามันตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กๆมันก็หกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีหกเจ็ดปีก็มี
จะใหญ่ นี่
โอ้โห ครับ มีชื่อไหมหรือว่าไม่มีแล้วแต่ <laughs> นึกว่าตั้งชื่อให้ โอเค แล้วรู้สึกมันมันภูมิใจหรือเพลินกับการให้อาหารหรือยังไงบ้างฮะ
เพลินดีดูมันก็
ครับ
เพลินดีรักมันนะ